สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mightysaurus วันนี้นะครับก็อยู่ในช่วงใหม่นะครับ นั่นก็คือช่วง Mighty Goji นั่นเองครับ นั่นก็คือจะเป็นทำคลิปเกี่ยวกับเหล่าสัตว์ประหลาดในจักรวาลหนังก็อดซิลล่าทั้งหลายแหละนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาจัดอันดับสัตว์ประหลาดในจักรวาลหนังก็อดซิลล่าที่ผมชอบที่สุด ซึ่งมีอยู่ด้วยกัน ห้า อันดับนะครับ ก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิป intro มา อันดับที่หนึ่งนะครับ นั่นก็คือเจ้าบารากอนนั่นเองครับ ซึ่งบารากอนนะครับเป็นสัตว์ประหลาดของฝั่งญี่ปุ่นนะครับ หรือว่าบริษัทโตโฮเป็นบริษัทแรกที่คิดค้นหนังก็อดซิลล่านะครับ แล้วก็เป็นบริษัทแรกที่ทำหนังก็อดซิลล่านั่นเองครับ ซึ่งแฟนคลับก็อดซิลล่าญี่ปุ่นนะครับ ยุคเก่าๆเลยนะครับ ต้องรู้จักมันอย่างแน่นอนครับ เพราะว่ามันก็โด่งดังอยู่พอตัวนะครับ ซึ่งลักษณะพิเศษของมันนะครับ นั่นก็คือ เห็นเขาบนหัวของมันใช่ไหมครับ มันสามารถเรืองแสงได้ครับ เรืองแสงเป็นสีส้มๆนะครับ และความสามารถพิเศษของมันนะครับ นั่นก็คือมันสามารถขุดดินได้ครับ ก็คือเหมือนเวลาศัตรูโจมตีมันใช่ไหมครับ เวลามันไม่อยากสู้ครับ สู้ไม่ได้ครับ ก็ขุดดินหนีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มีของเล่นบารากอนนะครับ วางขายอยู่เยอะนะครับ เยอะอยู่นะ เพราะว่ามี เอฟ ซี ของมันนะครับ หลายคนเลยนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้มีโอกาสได้ซื้อของเล่นบารากอนนะครับ แต่ก็ไปดูอันดับต่อไปกันเลยดีกว่า อันดับที่สองนะครับ แองกิลัสนั่นเองครับ แองกิลัสนะครับ เป็นไดโนเสาร์สายพันธุ์แองคิโลซอรัสที่กลายพันธุ์จนกลายเป็นแองคิโลซอรัสขนาดยักษ์นะครับ หรือที่เราเรียกกันว่าแองกิลัสครับ มันโผล่มาครั้งแรกในภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่า Godzilla Raids Again นะครับ ซึ่งเป็นหนัง Godzilla เรื่องที่สองของโลกนะครับ ภาคแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ภาคนี้ก็น่าจะปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ น่าจะใช่แหละ ตอนแรกนะครับ แองกิลัสก็เป็นศัตรูของก็อดซิลล่านะครับ แต่พอหลังๆมันนี้คือมันร่วมมือกับก็อดซิลล่านะครับ ร่วมมือกันกระทืบคิงกิดอร่าครับ และมันโผล่มาครั้งล่าสุดนะครับ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี่เอง ในอนิเมะที่มีชื่อเรื่องว่า Godzilla Singular Point นะครับ ซึ่งหาดูได้ใน Netflix นะครับ อันดับที่สามนะครับ ไททานโนซอรัสนั่นเองครับ ไททานโนซอรัสนะครับ มันปรากฏตัวครั้งแรกในภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่า Godzilla ปะทะเมกะ Godzilla สอง นะครับ ซึ่งมีอยู่สองภาคนะครับ ภาคแรกไม่มีไททานโนซอรัสนะครับ ภาคสองถึงจะมีไททานโนซอรัสนะครับ สิ่งที่ทำให้ผมชอบเจ้าไททานโนซอรัสนะครับ นั่นก็คือหางของมันที่เหมือนใบพายนะครับ ซึ่งสามารถเอาไว้ว่ายน้ำได้นะครับ เหมาะแก่การว่ายน้ำมากๆเลย และเมื่อมันสะบัดหางสามารถทำให้เมืองทั้งเมืองนะครับปลิวได้เลยครับ เหมือนกับโรแดนนะครับ ที่แบบเวลามันบินนะครับ แล้วก็สะบัดปีกนะครับ ทำให้เมืองปลิวได้ครับ แต่ความจริงแล้วนะครับ ไททานโนซอรัสเป็นไดโนเสาร์ในกลุ่มไททานโนซอร์นะครับ เป็นไดโนเสาร์คอยาวกินพืช ไม่ใช่ไดโนเสาร์น้ำอย่างที่ในหนังก็อดซิลล่าบอกนะครับ อันดับที่สี่นะครับโลแดนหรือว่าลาดอนนั่นเองครับ จะเรียกแบบไหนก็ได้นะ แต่ว่าจริงๆแล้วนะครับ ชื่อจริงๆของมันชื่อ original ของมันนะครับ นั่นก็คือลาดอนนะครับ ทางบริษัทโตโฮตั้งชื่อมันไว้ลาดอนนะครับ แต่ว่าคนฝรั่งนะครับ เอาไปเรียกแบบเพี้ยนๆผิดเพี้ยนจนกลายเป็นโลแดนอะไรอย่างนี้นะครับ จึงติดปากมาถึงทุกวันนี้นะครับ ตอนแรกนะครับ รูปร่างลักษณะของโลแดนมันเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ผมดูแล้วมันก็แปลกๆไงก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าในปี สองพันสิบเก้า นะครับ ทางบริษัท Legendary ก็ได้เอามันมาทำใหม่ ดีไซน์ใหม่นะครับ ซึ่งก็ดูเท่กว่าเดิมนะครับ ก็ชอบแบบนี้มากกว่านะ สิ่งที่ทำให้ผมชอบเจ้าโรแดนนะครับ นั่นก็คือมันจะมีร่าง Fire โรแดนนะครับ คือตัวของมันลุกเป็นไฟนะครับ แล้วว่าเวลามันจะบินไปไหนนะครับ ก็มีไฟติดตัวไปด้วย อันดับที่ห้านะครับ ตัวนี้คือผมชอบที่สุดเลยนะครับนั่นก็คือก็อดซิลล่านั่นเองครับ ทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับ ว่าก็อดซิลล่าต้องอยู่อันดับห้าคือชอบที่สุดนะครับ ซึ่งก็อดซิลล่าตัวนี้นะครับ ไม่ใช่ก็อดซิลล่าของญี่ปุ่นนะครับ เป็นก็อดซิลล่าของ Legendary นะครับ ตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ ถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็อดซิลล่า Legendary หรือที่เราเรียกกันจนติดปากว่าก็อตจิหมีนะครับ รู้ไหมครับทำไมเราถึงเรียกว่าก็อตจิหมี เพราะว่ารูปร่างของมันนะครับ รูปร่างลักษณะของมันอ้วนอย่างกับหมีกริซลี่เลยครับ แล้วก็เท้าของมันนะครับ จะไม่เหมือนกับไดโนเสาร์นะครับ จะไม่เหมือนกับก็อดซิลล่ารุ่นอื่นนะครับ คือเท้าของมันจะเหมือนช้างซะมากกว่านะ คือเท้าของมันจะดูอวบๆครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการจัดอันดับสัตว์ประหลาดในจักรวาลหนังก็อดซิลล่าในครั้งนี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Mightysaurus เอาไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไปละ